อ้าวหนุ่มข้างล่างตัวหนึ่ง ดึงไปเก็บปืน
เก็บอยู่
อยู่ข้างล่างหนุ่มอยู่ข้างล่าง
เก็บอยู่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 
ปืนขึ้นมาสักทีดิวะ
อยู่ไหนอะ
ไปไหนแล้ววะ รู้ว่าอยู่แถวนั้นแหละ นี่ไงนี่ไงหนุ่ม นี่ไง
นี่ก็ยิงเลย ตายยัง
ทำแม่งเลย
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยไอ้หนุ่มเออ อ้าว หนุ่มตรงบันได หนุ่มหนุ่มมาอ้อมหลังหนุ่มระวังอ้อมหลังหนุ่มหนุ่มมันอ้อมหลังมันอยู่ข้างบนมันอยู่บนหินนะ
หมดกระสุนละ กระสุนหมด
อ๋อเหี่ยว นี่ไง มันอยู่ต้นต้นไม้ต้นไม้
ไม่เห็น
แล้วต้นไม้เนี่ย มันดึงเพื่อนมาแล้วหนุ่มเอ้ยมันวิ่งลงไปมาแล้วมันลงวิ่งลงไปแล้วมันลงบันได เอ้ย เอ้ยหนุ่มหนุ่มถอยกลับมามันมีอีกตัวหนึ่งถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนหนุ่มถอยมาก่อน ระวังระวัง ที่หลบก่อนหนุ่ม
เดี๋ยวผมไปช่วย
เออเออเออ
มันไม่กล้าขึ้นมาหรอกมันได้ยินเสียงลูกซอง
เออเออปืนมรณะ เออนัดยิงกดให้อยู่นัดยิงกดให้อยู่
เอออยู่อยู่บ้านใหญ่
เออโอเค เฮ้ยเอ้ย น้องหนุ่มฮีโร่ของพี่ ไอ้หนุ่มพี่ไอ้หนุ่มใช้ปืนอะไรวะน่ะกลยุทธ์หนักปะ
ซองเลย ใช่ใช่ใช่
เออนะเก็บไว้พี่ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยหนุ่มเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่าตายห่าหมดแล้วไอ้สัตว์
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว วิ่งมาทางนี้
กูจะไปถึงมั้ยเนี่ยเฟสสองละ
ถึงถึงถึงนี่มามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
ไม่มียาแล้ววะ ระเบิด
มีแต่ยานี่ให้
หืม
มีแต่ยาให้น้ำให้ขวดเดียว
ยาอะไร เออยาอะไรก็ได้วะยาน้ำก็ได้ สัตว์เดี๋ยวมึง กูโดนเม็ดเดียวกูไปเลยเนี่ย ไหนวะเฮ้ยระเบิด อยู่ไหนวะ
อุ้ยแม่งยืนอย่างนี้เลยอ่ะ ยืนวิวอยู่เงี้ย
มันอยู่ไหน
อยู่นี่พี่มีพี่มีกระสุนไหม
อะ
ผมมีลูกซองอ่ะแม่งลูกซองมันยิงไม่ได้อ่ะ
กระสุนอะไร พี่ไม่มีลูกซองไม่มี
ไม่ผมผมผมมีแต่ลูกซองกับกระสุนอ่ะมันยิงไม่ตายอ่ะ
<laughs>
เนี่ยเห็นเห็นมันยืนอยู่เนี่ย
พี่มี
แต่มันยิงไม่ได้อ่ะ
ไหนอะ
มันอยู่นี่เลยนี่อยู่ฝั่งนี้
เออพี่วิ่งไปหาเออพี่วิ่งไปหาพี่มีระเบิด
ระเบิดก็ไม่มีอ้อมมานะอ้อมไกลๆมานะ มันวิ่งมาละวิ่งมาละวิ่งมาละ
อยู่ไหน
เอานะเอานะเอานะมีปืนไหม
เออ มีมีระเบิดมีระเบิดเอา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  เอาตัวที่เหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มันล้มไปแล้วนี่หนุ่ม
ล้มแล้วมันเอ้ยมันมันเข้ามาชิดไงเมื่อกี้มันไม่ได้ชิดไง
เออพี่เห็นมันอยู่มันกำลังจะมาดึงที่เพื่อนมันเว้ย ยาอ๋อโอเค ขอให้ฉันได้ใช้ยาบ้างนะ อ่า เออหนุ่ม
เอานั่นไป
พี่ขอจัก เออเอามา เอามา หนุ่ม อย่างนั้นเหรอ
อืม ก็อยู่ในศพไง
ถ้ากูรู้จุดหนักพี่ โอเคเออเยี่ยมเลย โอ้ตาย
เอ้าเพื่อนตายเหรอ
เออ เอาไว้หลอกเอาไว้หลอกพวกคนโลภอย่างเราเว้ย
<laughs>
คำใหญ่ของดี เฮ้ย อ้าว เอาไปเรื่อยๆหนุ่ม จะระเบิดแล้ว
ยางแตกแล้ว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 
อ่า อ่านไปหนุ่ม
ตาลตาลเลยตาลเลยตาลด้วยตัวเองเลย
หนี กำไรแล้วแล้ว เออ หนุ่มเอาเบอร์เบอร์หนึ่งตกรถหนุ่ม เบอร์หนึ่งตกรถ
<laughs>
แม่นจัง
กำไรไหมล่ะ
แม่นจังเลยอ่ะ
แม่นจังเลยอ่ะ
หืม
เอ้า แม่นจัง เฮ้ยหนุ่มยัดรถแล้วขับไปก่อนได้ไหม แม่นจังหลาว หนุ่ม เติมเลือดเราไปเลยนะ
อืมพี่พี่ขับรถเลย
พี่พี่ดูพี่ดูมันอยู่พี่ดูมันอยู่พี่ดูมันอยู่ขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถนัดขึ้นรถ
แป๊บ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  ไป ไป ที่ขับเลยลองรถ
ไปก่อนไม่รู้ไปไหนแต่ออกจากตรงนี้ก่อน ที่ล้มสามรอบเลย <laughs> ฮัลโหลอีกรอบตายแน่ <laughs> เอ้าย้ายที่อยู่อยู่นั่นก็ยิงโดนหัวเหรอ เอามันไหมเอามันไหมเอามันไหม โอ้ เดี๋ยวไปแล้ว อืม ไปรถไหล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 
มันขับรถมายัดปะ
เออ
เขียวๆนะ
มันขับไปแล้ว
มันไม่ได้ขับไปหรอกมันอยู่หลังเนินนี่แหละ
ถ้าถ้าเรายิงเว้ยถ้าเราถ้าเรายิงคือแบบ
เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามันไปจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ตัวนั้นเหรอ เอ้ยมันอยู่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 อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่บ้านอยู่บ้าน
เฮ้ยรถเขียวเมื่อกี้อะ
หัวกูเลยอ่ะ อินบอทปะวะ
ฟันวะน่ะ
เอออย่าปีนนะ อืม
ถ้าเยอะถ้าเยอะเก็บมาเก็บมายัดใส่รถไว้
อืม ไปหรอก ไม่มีอะไรเยอะทั้งนั้นอ่ะ
ไปจุดนั้นต่อ
เฮ้ย
ไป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 
ผม
มันมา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 
เฮ้ยมีรถมา เฮ้ยอืม เอ้านัดล้ม
ดึง
แป๊บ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 
พี่ดึงพี่ดึงพี่ดึง เดี๋ยวผมดูตรงนี้ให้
โอ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะ เอ้าไอ้หนุ่มไปไหนอะ
อยู่ข้างนอก
เหลือตัวเดียวหนุ่มมันเหลือตัวเดียว
ผมเห็นมันวิ่งไง
ตายแล้วทำไมไม่ช่วยยิง
ช่วยยิงเลยผมออกข้างนอกแล้ว
นัดไปไม่ได้เมื่อกี้นัดล้มอยู่อ่ะ มันดึงเพื่อนมันอยู่มันดึงเพื่อนมันล้มสองตัวเลย
อืม
เอา เนี่ย
รถอยู่หน้ารถ
เฮ้ย stop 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 หนุ่มเกียร์ทางก่อนจะไปหา
ผมเห็นเห็นนอนด้วยกันสองคนเมื่อกี้
เลยนัดโอ้โหนัดยิงไปตั้งแต่กี่ตัวเมื่อกี้เนี่ย
เห็นนอนอยู่ด้วยกัน
เมื่อกี้โดนลุมสองไง บอกแล้วน่ายิงคมสุดแล้ว นี่ขนาดเขายังเล่นไม่ชินมือนะ เอ้ยหนุ่มถ้าเจอเจ้ากลยุทธ์หนักก็ มาร์กไปบอกพี่นะ
อืม
อิดใจมากเลยตอนเนี้ยเออ อืม ไอ้เจ้ากลยุทธ์หนัก อืมพี่พรีมาแล้ว อยากคือคันนี้ว่ารถแม่งเสียงดังคันนี้ เฮ้
เฮ้ผิด
ย อืมไปเลย ตายเลย ขอให้ฉันได้รัวกระสุนเอ้าเอ้านั่นไง อะไรของมึงวะ ไม่ได้หลุดโดด เหยียบเลย อืม มันไม่ e-sport โดดลงทำไมเอ้ยระเบิดนัดปาผิด <laughs> นัด
นัดปาผิดเหรอ
โอ้
นู่นน่ะ
นู่นน่ะที่ชูตรงนู้นน่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
นู่นน่ะ
นู่นน่ะ
ที่ชุบนู่นน่ะข้างหลัง
หนึ่งชุดเนี่ย
ถึงชิบ
有意思，有意思。
เล่นกันงี้เลย
เอ้ยมันตกมันตลกเลยมันขำเลย
直接性
ที่ชุบอยู่ข้างหลัง อืม
ว่าอยู่ทำไมระเบิดควันเป็นลูกกลม
อืม ลงขับดิพี่จะเติมยา พี่เติมหมดเลย แล้วแต่จะเลือกตรงไหนเลือกเอา แถวนี้ก็ได้คอยโคเอ้ยมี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 ลุงมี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 
Have a person.
เอ้ย
ๆเอ้ย be careful be careful
แหมได้นัดสุดท้ายอีกแล้วนะเราอ่ะ
เอ้ยลูกสุดท้ายยังไงครับยิงโดนไปทั้งสองสามนัดเมื่อกี้นี่ ตายอีกแล้ว
ผ่านอีกแล้ว ไอ้เหี้ยระเบิด
เฮ้ยในบ้านมีนะมีดึง เอาหมดปะ อ่านอีกแล้ว ไปชุบกันไหม เอายังมีอีกเหรอ
พี่เอาชิปไปแล้วเหรอ
มาแล้วเอามาแล้ว พี่หนุ่มมีรถมา เอาเลยบนหัวเลย มาไว้ มีอีกมีอีก เอามัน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 
มาอีกแล้วโอ้โห ขยันมาเหลือเกิน สามพันอ่ะ พี่เอาเข้าเลยเหรอ
เอ๊ะ ไอพี่พี่มีเอามาแล้ว
สามพัน
เออคนละยุคนะ
นู่นอยู่
ไอ้เนี่ยนี่แบบถ้าโดน
บนหัว
รถโดนสเปรย์นี่ก็คือแบบว่า
บนหัว
เออมันจะเอาเราเว้ย
เห็นไหม
เออ วะ มองไม่เห็นมันวะ หนุ่มระวังนะพี่มองไม่เห็นมัน
อืมมันอยู่บนเขา สวย
ไม่นะมองเห็นพี่มองไม่เห็นมัน
พี่อยู่มุม
มองไม่เห็นมันเด้อ ล่างดีกว่า เฮ้ยมันแสดงว่ามันไปบวกใครต่อไม่รู้น่ะข้างบนมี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 เอาไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ หาที่ดีกว่าป่ะหนุ่ม เอารถไปเอารถมาด้วยไหม
รถอยู่ข้างในบ้าน
จะโดนยิงสวน รถมาก่อน ข้างหลังนะ อะ ยังยัง รถอยู่ข้างหลังนะหนุ่ม ไว้เอาไว้เผื่อเราแบบได้ใช้ หากระสุนก่อน มีกระสุนเขียวอีกไหมเนี่ย
ไปถอยกันมาหมดเลยถอยมาหมดแล้วใช่ไหม
อืมเมื่อกี้สเปรย์แบบว่า อันเลย เอาเนอะ
ที่เดิม
ออกมาข้างหลังแล้วพี่กับนัทถอยออกมาข้างหลังแล้ว เฮ้ยซ้ายมือมี ระวัง
ระวังขวาขวามือระวังขวามือ
มือระวังขวามือเข้า
มันยิงพลาดมันยิงพลาด ฝั่งขวามือ ยิงจากฝั่ง
นี่ฝั่งไหน
ฝั่ง
เออให้นัดดูตรงนั้นไว้ก็ได้
หาไม่เจอแล้ว
เฮ้ยนี่ไงหนุ่ม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย
อ๋อนั่นนั่น
ไม่ใช่ละ
หินหินหิน หิน
อืมอืมอืม
หินคู่สองอันอะ
อ่าอ่าอ่า mark ได้ไหม
หินคู่
โอ้ย mark จะโดนยิงปะ เออเห็นละไม่นัดไม่เห็นไง อืมเห็นมันเห็นกูมันเห็นมันเห็น อุ้ม ไปไป วงนะดูวงนะ
มันเสียเปรียบมันเสียเปรียบโอ้ย
หินคู่หินคู่มีนะหินคู่มี
หินคู่หินคู่มีนะหินคู่มี
มี มีคนอยู่ตรงนี้
นุ่มๆพี่ออกมาแล้วนะ
คนขับรถ
เออมันมาดิ หนุ่มแล้วพี่ถอยออกมาแล้วนะ
อืมโอเค
หนุ่มระวังนะพี่ ว่ายิงโดนหัวหนุ่มว่ะ หนุ่มสามสิบวิ
ไปไปไป ผมยางมาละ
ไปไป ล็อกล็อกให้อยู่พี่ก้นหนัก เออ อัดปะปะปะ
นัดปะปะปะ
เอาแม่ง ยางมันแตกยางมันแตก มันมันโดดลงโดดลงรถไปแล้วโดดลงรถไปแล้ว เออ
อันนี้ข้อมูลทะเบียนรถเขาอ่ะ
อืมอืมอืม
ชื่อเขาที่ถือครองกรรมสิทธิ์
หนุ่ม บนหัวมีบนหัวมี เสียวหลังเข้าอ่ะ
ต้นไม้นี่มี
นี่มีรถ
เอาลงมาวันไหน
มาพรุ่งนี้
ตรงรถมีตรงรถตรงนี้มีรถมีรถ
โอเคโอเคโอเค
อยู่หลังเราอ่ะ
พี่นัท
ตรงมา
พี่นัทโดน damage สุดท้ายอีกแล้ว <laughs> เชี่ยเอ้ยกูยิงตั้งนาน ตรงไหนยิงวะ
ยิงโดนก็ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยหนุ่ม หนุ่มบนหัวพี่หนุ่ม อ้ายเกือบเกือบเกือบกูเกือบเกือบโอ้โหมีคอระยะใกล้สัตว์เอ้ย ยิบหายระวังนะมีนะ
ไอ้ไอ้ก้อนหินมาแล้วก้อนหิน
มีรถมา อยู่ไหน รถไปแล้วเหรอ เฮ้ยหนุ่ม ไปดีกว่าไหม
ไปได้ไหม
เดี๋ยวพี่เติม
พี่นัทเอารถเอารถเคลื่อนย้าย
ยาไปลูกอุ้ย พี่ขับรถออกมาหนีไม้เลย เฮ้ยเมื่อกี้เอามินิคอระยะไกลเฮ้ยตรงตรงนั้นมีตรงนั้นมี เราตรงนี้เหรอ เออเฮ้ยมันไปแล้ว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 มันขับรถเผาไปแล้ว ออกซ้ายตามอู่ไป เออเอาแถวนี้ก่อนได้หนุ่ม เอ้ยหนุ่ม หูเหี้ย เออแถวนี้แหละแถวนี้แหละเฮ้ย โผล่มา เฮ้ยหนุ่มหนุ่มโลมากหนุ่ม ดึงดึงนัดดึง
นัดดึงพี่ก่อนพี่จะตายนัดพี่เลยพี่เหลือน้อย
แล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนัด
นัดไปเลย
นัดไปเลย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 
ตาย
มาตายเออ